มันมีอะไรตรงนี้ด้วยนะ
มาดูรถโม่ปูนก็ไปโรงเรียนครับ
มันก็ออกไปหลาย
ไปไหนน่ะรถมันจะไปไหนน่ะ
ถนน มันจะไปมีคนอยู่โรงเรียนไปออก อันนี้ก็มีมันมีเราใส่เด็กนี้น่ะ
ใหญ่มากเลยบอกคันนี้ใหญ่มากเลยบอก
เมื่อกี้มันมีเราใส่ตรงนี้เด็กต่อเด็กนี้นะ
มีรถเกรดด้วยนะตรงนู้นน่ะ นู่นตรงนู้นมีรถเกรดด้วยเด้อ
ตรงนี้ก็มีรถดำ นี่มันยังไม่มีรถดำมันยังไม่ดำ มันยังไม่ดำเลย
เหรอ ตรงนี้มีกองหินด้วยเด้อจะหมดแล้วเหลือนิดเดียว ยังไม่ได้มาเติมหินกับทรายยังไม่ได้มาเติมเด้อ
สงสัยยังไม่ตรงอันนี้เหรอ่
ใช
จริงๆอันนี้ยังไม่ตรงเหรอ
ใช่หินกับทรายยังไม่มาเติมไง
โอ้ย
รถเขาเป็นอะไรน่ะ หินกับทรายยังไม่มาเติมนะ ได้แล้วใช่ไหมล่ะ มาดูรถโม่ทุกวันครับ
ทางรถมาวิ่งประตูตรงนี้อ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้มาทางดูรถโมทางน้อย
เหรอ
มาเจอรถโมจากตรงนี้ด้วยอ่ะ
เหรอ
เพื่อจะไปน่ะ
อยากไปไหน
จากไปน่ะ
อยากจับบ่ จับก็เดินไปจับ
จับอันนี้ด้วย
เดี๋ยวจักหน่อยรถโม่ก็จะไปทำงานแล้วเด้อ
แล้วมันจะทำออกไหม ไม่จะออกไหม ไม่จะออกไหมอ่ะ เดี๋ยวไปดูทางรถน้อง
เหรอ
แล้วมันจะตกแถบไปออกไหมอ่ะ
ไม่ตกหรอกยังไม่ทำงานยังไม่ได้เอาปูนใส่
ยังไม่เอาจะเอาปูนใส่หรอ
ยังไม่ได้เอาซีแพคใส่มันก็ไม่ตกดอก
อันนี้มันเอาก้อนหินใส่ด้วย อันนี้
ครับ
รถอะไรอ่ะ
รถเขานั่นแหละรถคนขับรถโม่นั่นแหละ
เมื่อกี้ไม่เจอเลยว่าไปเลย
เหรอ
เมื่อกี้ไม่หายไปดูเลยน่ะ
อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายใส่กล้องนี่บ๊ายบายใส่กล้อง
แล้วก็เจอรถ